ไทม์ไลน์ที่ดีที่สุดสำหรับมนุษยชาติกำลังจะมาเร็วๆนี้ สภาอาร์คทูเรียนมิติที่เก้าโดยแดเนียล สครันตัน พวกเราคือสภาอาร์คทูเรียนเรายินดีที่ได้เชื่อมต่อกับพวกคุณทุกคน เราได้ดูไทม์ไลน์หลายเส้นจากจุดที่คุณอยู่ตอนนี้ และเรารู้ว่าพวกคุณที่ตื่นอยู่ก็กำลังรู้สึกถึงไทม์ไลน์เดียวกันนั้นคุณสามารถสัมผัสได้ถึงความยิ่งใหญ่ของจุดที่คุณยืนอยู่ตอนนี้ได้เนื่องจากการเลือกที่คุณต้องทำเพื่อสัมผัสกับอนาคตที่สดใสอนาคตที่คุณประสบกับความโกลาหลน้อยที่สุดเหตุการณ์หายนะน้อยที่สุดเราทราบว่าการฟังคนที่บอกคุณว่าเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่สิ่งต่างๆจะแย่ลงบนโลกนั้นเป็นเรื่องง่ายเมื่อคุณถูกรายล้อมไปด้วยการมองโลกในแง่ร้ายและคนที่บอกคุณให้ระวังสิ่งนี้หรือสิ่งนั้นมาตลอดชีวิต ผู้คนมักจะคาดหวังการล่มสลายของตลาดหุ้นครั้งต่อไปหรือการล่มสลายของสกุลเงินอยู่เสมอแล้วทำไมมนุษย์ทั่วไปจึงไม่มองการเลื่อนขั้นในอนาคตของตนเองว่าเป็นสิ่งที่จะเกิดการทำลายล้างมากมายแต่ผู้ที่มองไปในทิศทางเดียวกับเรามองเห็นอนาคตอันสดใสรออยู่ข้างหน้าสำหรับผู้ที่เลือกเส้นทางนั้นและเราสามารถพูดได้อย่างแน่ชัดเพราะเรารู้ว่าไม่มีอนาคตเพียงอนาคตเดียวเท่านั้นและหวังว่าตอนนี้คุณคงรู้แล้วเช่นกัน แล้วคุณจะก้าวไปสู่เส้นเวลาแห่งความรู้สึกที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองและผู้อื่นได้อย่างไร เริ่มต้นด้วยการใส่ใจว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตคุณคาดหวังว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในวันที่คุณกำลังจะเริ่มต้นหรือคุณกำลังคิดถึงเรื่องร้ายๆทั้งหมดที่อาจเกิดขึ้นและพยายามเตรียมตัวรับมือสิ่งที่คุณต้องทำคือเปลี่ยนความคิดในขณะนั้นว่าอะไรที่จะเกิดขึ้นย่อมดีเสมอเพื่อสัมผัสกับสิ่งดีๆมากขึ้นในแต่ละวันและวันของคุณเป็นเพียงภาพเล็กๆของทุกช่วงเวลารวมถึงอนาคตของคุณด้วย ดังนั้นเมื่อคุณเริ่มมองเห็นว่าสิ่งต่างๆจะเป็นไปด้วยดีสำหรับคุณในวันนี้พรุ่งนี้และวันถัดไปก่อนที่คุณจะรู้ตัวคุณได้วางแผนประสบการณ์ในอนาคตสำหรับตัวคุณเองไว้แล้วโดยที่ทุกอย่างจะดำเนินต่อไปอย่างราบรื่นและดีขึ้นเรื่อยๆสำหรับตัวคุณเองและเพื่อนมนุษย์ของคุณตอนนี้คุณอาจพูดว่าฉันจะทำสิ่งนี้ได้อย่างไรเมื่อมองไปรอบๆโลกของฉันและเห็นสิ่งต่างๆที่ไม่เป็นไปตามที่ฉันต้องการหรือไม่ใช่สิ่งที่ฉันเลือกให้เป็นและเราบอกคุณว่าคุณได้เลือกโดยไม่รู้ตัว คุณไม่รู้ว่าคุณกำลังเลือกอยู่หรือไม่ว่าจะยังคงเกิดสงครามขึ้นหรือไม่ณจุดนี้ในวิวัฒนาการของมนุษยชาติคุณไม่รู้ว่าคุณมีทางเลือกในเรื่องนี้ว่าจะยังมีผู้คนอดอาหารตายและตกเป็นทาสบนดาวเคราะห์ของคุณหรือไม่แต่ตอนนี้คุณรู้เรื่องเหล่านี้แล้วและคุณสามารถทำบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้โดยคาดการณ์และวางแผนสำหรับอนาคตที่ดีกว่าสำหรับมนุษยชาติอนาคตที่ทุกคนจะได้รับสิ่งที่พวกเขาต้องการไม่เพียงเพื่อความอยู่รอดเท่านั้นแต่ยังเพื่อความเจริญรุ่งเรืองอีกด้วย และคุณคือผู้ที่มีจิตสำนึกที่ตื่นรู้ซึ่งสามารถเปิดพื้นที่ให้กับตัวเองและคนอื่นๆได้และคุณสามารถมองเห็นว่ามันจะเกิดขึ้นจริงในชีวิตของคุณเราทราบดีว่านั่นเป็นเรื่องจริงและเราสามารถรับรองได้สำหรับพวกคุณที่มองในแง่ดีมองหาแต่สิ่งดีๆและคาดหวังผลลัพธ์ที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองและคนที่คุณมีส่วนร่วมด้วยในแต่ละวันมันง่ายจริงๆนะมนุษยชาติและเรารู้ว่าคุณทำได้เพราะเราได้เห็นไทม์ไลน์เหล่านั้นมาแล้วจากผู้คนที่ทำได้ เราคือสภาอาร์คทูเรียนและเรารู้สึกยินดีที่ได้เชื่อมต่อกับคุณ